สวัสดีตอนเย็นครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้เพิ่งทำเสร็จมาหกเล่มนะครับเหล็ก Chipper Steel นะครับ นี่ครับ สอง สี่ หกอ่าใช่ครับหกเล่มนะครับ ชุดนี้นะครับเก็บงานนะครับคมนะครับ เป็นพิเศษเลยนะครับ ผ่านการ test การฟันไม้มาเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ผมฟันไม้ทุกเล่มนะครับฟันไม้แล้วก็กรีดกระดาษนะครับ คมหวานมากนะครับชุดนี้นะครับพอฟันไม้เสร็จผมก็ไปขัดฝอยและขัดผ้าอีกรอบหนึ่งนะครับเก็บงานก่อนส่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ชุดนี้จะมีอยู่สองทรงนะครับจะมีมีดแคมป์ครับเล่มแรกครับมีดแคมป์นะครับที่เหลือก็จะเป็นอีเหน็บบ้างแล้วก็กึ่งเหน็บกึ่งแคมป์นะครับทรงมันจะแตกต่างกันไปนะครับเพราะว่าเราไม่อยากทำมีดนะครับไม่อยากไล่ไล่ขอบมีดให้มันสเปคเท่ากันนะครับเสียดายเหล็กนะครับเพราะเหล็กเหล็กมันแพงนะครับเสียดายเหล็กก็เลยมีดตีมาเป็นรูปทรงไหนแล้วก็แก้ไขนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ยังราคาเดิมนะครับมามาฟังราคาก่อนราคาเดิมนะครับ ลดราคาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับจาก สองพันสามร้อย บาทนะครับ สองพันสามร้อย บาทลดเหลือ สองพันสองร้อย บาทนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มาดูเล่มที่หนึ่งนะครับ เล่มที่หนึ่งเป็นทรงแคมป์นะครับ เนี่ยกระดาษบางมากนะครับ บางจริงๆนะครับ นะครับ ทรงแคมป์ใบมีดยาว สิบจุดสี่ นิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดหนึ่งห้า เกือบเกือบ สองจุดสอง นะครับ ใบนี้กว้างมากสวยงามมากนะครับ สันอยู่ประมาณหกมิลครับ หกเกือบเจ็ดนะครับเกือบเกือบเจ็ดเลยทีเดียวนะครับ เป็นงานตีไล่ปลายนะครับ ปาดผิวสวยงามทั้งสองด้านนะครับนี่ครับด้านซ้ายนะครับ ด้านขวานะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อมาครับเล่มที่สองครับเป็นทรงมีดอีเน็บครับ สวยงามนะครับชุดนี้เราดัดกลั่นนะครับดัดกลั่นให้โค้งนะครับ ใครต้องการสั้นก็ไปตัดทิ้งนะครับเนี่ยดัดกลั่นให้โค้งเพื่อสอดสอดคล้องกับด้ามนะครับ คมหวานๆนะครับ ฟันไม้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใบมีดยาว สิบจุดสาม นิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดหนึ่งห้า เกือบเกือบ สองจุดสอง นะครับ เล่มนี้เกือบเกือบ สองจุดสอง สันอยู่ประมาณหกมิลครับ นี่ปาดผิวด้านซ้ายด้านขวา สวยงามครับน้ำหนักดีนะครับเห็นไหมครับ ทิ้งใบนะครับ สองพันสองร้อย บาทครับ เหล็ก Chipper Steel นะครับ เหล็กแข็งเหล็กต้านสนิมจากประเทศออสเตรียนะครับ เล่มที่สามนะครับสไตล์จะเล็กลงมาหน่อยมาในแนวแบบคล้ายๆกับเหน็บเหนือนะครับเห็นไหมครับ เข้าท่านะใบนี้ก็สวยมากครับ ใบมีดยาว สิบจุดสอง นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วครับสันอยู่ หก มิลครับ ปาดผิวเรียบทั้งซ้ายและขวาใบนี้จะเน้นปาดคมตื้นๆหน่อยนะครับ ดูมีเสน่ห์นะครับ คมหวานมากนะครับ สองพันสองร้อย บาท เล่มที่สี่นะครับ เป็นขนน้องหมาติดนะครับ หวานมาก อย่าเอามือเข้าไปใกล้นะครับ เล่มที่สี่ใบมีดยาว สิบจุดห้า นิ้ว ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วครับสันอยู่ที่ หก มิลครับ สวยงามมาก ปาดผิวสวยงามไม่มีเลอะนะครับ ต่อไปใบที่ห้านะครับ ใบที่ห้า ใบมีดยาว สิบจุดสอง นิ้ว ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันอยู่ที่ หก มิล ปาดผิวซ้าย ขวา สวยงามนะครับ คมหวานๆนะครับ ต่อไปเล่มสุดท้ายตัวนี้ก็ เหมือนอีเน็บเราออกมาแนวแคมป์นิดๆนะครับ ใบมีดยาว สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันอยู่ที่ หก มิลครับ สวยงามมากนะครับ เอาละครับทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ราคาใบเปล่านะครับใบละ สองพันสองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็วันนี้ขอจบการรีวิวมีดเป็นแค่นี้ครับสวัสดีครับ